ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องจะมาแนะนำสำหรับนายช่างมือใหม่นะผมก็เอาวันนี้เอาในเรื่องงานก่อฉาบก่อนแล้วกันนะครับผมคือจริงๆแล้วมันก็มีมันทุกอย่างนะครับมันมีทุกๆอย่างของงานก่อสร้างเนี่ยมันจะมีรายละเอียดของมันอยู่นะครับคือเอาอย่างนี้นะครับคือบางท่านเนี่ยนายช่างมือใหม่นะครับเป็นงานบ้านๆนะครับที่ผมทำอยู่แถวอุดรเนี่ยคือบางทีเราอยากจะตัดเหมาค่าแรงจากผู้รับเหมาหรือจากเจ้าของบ้านนะครับผมแต่ทีนี้นะครับเรื่องงานก่อฉาบเนี่ยอย่างของผมเองเนี่ยตอนนี้ผมทำไม่ทันนะครับคือก็บางทีผมขึ้นบ้านขึ้นสร้างบ้านทีสามหลังอย่างเงี้ยทีมงานประจำผมทำไม่ทันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นงานพวกโครงหลังคางานอะไรพวกนี้ผมก็ตัดเหมาหมดนะครับแต่ทีนี้ ด้วยความที่เป็นแต่ยังไม่ชำนาญนะครับก็ทำให้งานบางทีมันเสียหายได้นะครับหลายๆช่างนะครับคือบางทีเราบอกว่าเป็นผมก็ให้ทำนะครับผมแต่พอทำแล้วมันไม่ได้นะครับผมอย่างเช่นงานก่อฉาบแล้วกันเอางานก่อฉาบนะครับวันนี้ นะครับคืองานก่อฉาบจริงๆแล้วถ้าเรามองดูเผินๆเนี่ยมันก็ไม่น่ายากนะครับงานงานก่องานฉาบนะครับเออฉาบแต่จริงๆแล้วนะครับผมลึกๆนะครับฉาบยังไงให้เรียบนะครับไม่ให้เป็นคลื่น แล้วก็ฉาบยังไงไม่ให้ไม่มันให้มันแตกนะผมไม่ให้แตกลายงานะครับผมก่ออิฐเหมือนกันก่ออิฐเททับหลังหรือไม่ตรงนี้จำเป็นต้องเททับหลังจะเทยังไงเสียบเหล็กยังไงคือขั้นตอนเราเห็นว่าเออเวลาเขาทำเสร็จแล้วมันเหมือนกันง่ายแต่จริงๆแล้วมันก็มีขั้นตอนของมันดูแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับผมคือสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับคือบางทีเราก็ พอเราทำเป็นนะครับเราก็อยากออกเหมาเพื่อจะได้ค่าแรงที่มันมากขึ้นนะครับสำหรับการเหมาค่าแรง แต่ว่าบางท่านก็ลืมคิดไปนะครับผมว่าเออความ ความละเอียดความอะไรของเรามันยังไม่มีนะครับคือเวลาไปทำงานบางทีเนี่ยทำไม่ผ่านเจ้าของงานก็ไม่จ่ายเงินเราก็ไปโทษเขาว่าเอ๊ะว่าทำงานแล้วไม่ได้เงินอย่างนั้นอย่างนี้นะผมคืออย่างนี้เราควรจะดูของเราด้วยนะครับว่าเราเนี่ยทำดีหรือยังถ้าเราทำดีแล้วถูกแล้วนะครับอันนั้นก็ว่ากันนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ที่ทางผู้รับเหมาใหญ่เขาไม่จ่ายตังค์ที่เจ้าของบ้านเขายังไม่จ่ายตังค์เพราะว่าบางทีเราอาจจะทำงานไม่ผ่านก็เป็นได้นะครับอันนี้เราหันไปดูตัวเราอีกนิดคืออย่างนี้นะครับผมผมแนะนำว่าให้เราฝึกฝนให้ชำนาญก่อนนะครับคือบางทีเราทำแค่เป็นไม่ใช่นะครับมันต้องมันต้องเก่งมันต้องชำนาญด้วยนะครับแล้วก็ รู้จักเรื่องความใส่ใจเรื่องใส่ใจเรื่องรายละเอียดของมันด้วยนะครับเรื่องงานก่อฉาบอย่างนี้นะครับผมมันไม่ใช่ว่าทำได้ทุกคนนะครับคือผมผมแนะนำว่าให้ใส่ใจเรื่องรายละเอียดแล้วอีกหน่อยนะครับผมถ้าเราทำดีทำทำโอเคแล้วนะครับไปทำที่ไหนก็ได้แล้วเรื่องค่าแรงเราสามารถต่อรองได้เพราะว่าอาชีพก่อสร้างเนี่ยผมว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับก็คือหาเงินเลี้ยงชีพเราได้ค่อนข้างจะง่ายอยู่นะครับสำหรับงานแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำนะครับผมเอาเรื่องนี้มาแนะนำว่าสำหรับนายช่างมือใหม่ในงานทุกอย่างในงานก่อสร้างนะครับถ้าเราจะออกไปเหมานะครับเราใส่ใจเรื่องรายละเอียดและเราเน้นเรื่องทักษะให้ให้เก่งก่อนนะครับเราค่อยออกเหมาจะดีกว่านะครับจะได้มีปัญหากับตัวเรานะครับผมนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ